สิบ คำพูดที่ทำให้ผู้ชายอยากอยู่ใกล้คุณ ข้อ หนึ่ง หวังว่าวันนี้ของคุณจะสดใสเหมือนรอยยิ้มของคุณ ถ้าเกิดว่าสาวๆมีแฟนนะคะ แล้วกำลังเดทกันใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย สาวๆลองพูดคำนี้ออกไปนะคะ หรือว่าส่งเมสเสจก็ได้ รับรองว่าแฟนคุณเนี่ยเขาจะยิ้มแก้มปริวันนั้นทั้งวันของเขาเนี่ยจะยิ้มจนคนรอบข้างสงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงยิ้มทั้งวัน นั่นมันเป็นเพราะว่าเขาปลื้มใจนะคะ ที่ผู้หญิงของเขาเอ่ยคำนี้ออกมานั่นเองค่ะ ข้อสอง คุณอยู่ในความคิดของฉัน และทำให้ฉันยิ้มเสมอเมื่อสาวๆนะคะ ได้ส่งเมสเสจหรือว่าพูดคำนี้กับแฟนรับรองนะคะ แฟนคุณเนี่ยเขาจะมีความสุขมากๆเลย เพราะหมายความว่าเขาเนี่ยอยู่ในใจคุณเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดถึงเขาเนี่ยคุณยิ้มเสมอ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆที่คุณได้คิดถึงเขานั่นเอง ลองพูดกับแฟนหนุ่มนะคะ รับรองว่าเขาจะแบบว่ารีบ text message มาหาคุณแน่นอนค่ะ คำพูดที่สาม ขอบคุณที่ทำให้วันของฉันดีขึ้นเสมอ ถ้าเกิดว่าสาวๆพูดแบบนี้กับแฟนนะคะ แฟนคุณเขาจะรู้สึกว่าเขามีความหมายมากๆสำหรับคุณ เขาเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณ คุณมีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ย คุณเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้สาวๆลองพูดกับแฟนไม่เชื่อนะคะ แฟนคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆเลยที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะคำพูดที่สี่ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะพบคุณอีกครั้ง คำนี้นะคะ เวลาที่สาวๆเนี่ยโทรไปหาเขาใช่ไหมคะ หรือว่าส่งเมสเสจให้สาวๆลองพูดคำนี้ออกไปว่า อุ๊ย ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะพบเธออีกครั้ง มันหมายความว่าคุณอยากเจอเขา คุณอยากที่จะอยู่กับเขา คุณอยากที่จะอยู่ใกล้เขา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอเขาเนี่ย คุณมีความสุขมากๆเลย ซึ่งคำคำนี้แฟนของคุณเนี่ยรับรองว่าเขาเนี่ยรีบมาหาคุณแน่นอนค่ะ คำพูดที่ห้า ฉันจำบทสนทนาล่าสุดของเราและทำให้ฉันยิ้ม คำพูดนี้นะคะ อาจจะเป็นการที่คุณเนี่ยโทรไปหาเขาหลังจากที่พบกันใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ว่า อุ๊ย ฉันจำบทสนทนาที่เราคุยกันแบบล่าสุดทำให้ฉันยิ้ม ทำให้ฉันหัวเราะ นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณ enjoy คุณสนุกในการพูดคุยแล้วก็สนทนากับเขาผู้ชายนะคะ เขาจะรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่คุณ enjoy ในการสนทนาเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้เขาฟัง และเขานะคะยิ่งอยากจะเล่าเรื่องต่างๆให้คุณฟังมากยิ่งขึ้นค่ะ คำพูดที่หก ฉันดีใจที่เราได้พบกัน คำพูดนี้นะคะ ไม่ว่าใครก็ยิ้ม เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยได้เจอกันในโลกใบนี้มีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านใช่ไหมคะ แล้วได้เจอกันแล้วคุณดีใจที่คุณเนี่ยได้พบเจอเขา คุณดีใจที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ ถ้าเกิดว่าสาวๆพูดคำนี้ออกไปนะคะ รับรองว่าแฟนคุณเนี่ยเขาจะอยากอยู่ใกล้คุณเสมอนั่นเองค่ะ คำพูดที่เจ็ดคุณเป็นคนที่เข้าใจฉันดีกว่าใครๆ คำพูดนี้นะคะ เปรียบเสมือนว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจคุณเสมอ เข้าใจ มากกว่าคนอื่น เขาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจคุณเข้าใจความรู้สึกคุณเข้าใจในนิสัยของคุณดังนั้นแล้วนะคะ ความเข้าใจเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าสาวๆพูดแบบนี้กับแฟนรับรองว่าแฟนคุณเนี่ยเขาปลื้มมากเขารู้เลยแหละว่า คุณให้เขาเนี่ยเป็นคนสำคัญในชีวิต และเขายิ่งจะรักคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคำพูดที่แปดฉันตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้มและคุณคือเหตุผลคำพูดเนี้ยยิ่งจะทำให้หนุ่มๆเนี่ยหมกมุ่นที่จะอยากอยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตื่นขึ้นมาเนี่ยเหตุผลที่ทำให้คุณยิ้มได้ก็คือเขานั่นเอง ซึ่งสาวๆอย่าอายนะคะที่จะบอกคำคำนี้กับแฟน ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่จริงๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนพิเศษสำหรับคุณจริงๆ ลองเอ่ยคำคำนี้กับแฟนนะคะ แล้วแฟนเขายิ่งจะอยากอยู่ใกล้คุณโหยหา แล้วก็คิดถึงคุณนั่นเองค่ะ คำพูดที่เก้ายิ่งฉันรู้จักคุณมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันยิ่งชื่นชมคุณมากขึ้นเท่านั้น คำพูดนี้นะคะ ถ้าสาวๆได้บอกแฟนคุณไปรับรองว่าเขาจะภูมิใจมากๆเลย เพราะเขาเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีสำหรับคุณ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณและคุณเนี่ยชื่นชมเขามากๆ คุณภูมิใจที่มีเขาเป็นแฟนนั่นเอง ให้สาวๆลองบอกแฟนคุณไปแบบนี้ รับรองว่าเขายิ่งจะอยากโหยหาอยากอยู่ใกล้คุณแล้วก็มาใช้เวลาร่วมกับคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคำพูดที่สิบคุณคือคนที่ฉันคิดถึงมากที่สุด คำพูดคำนี้นะคะ ถ้าสาวๆได้ส่งเมสเสจหรือว่าพูดกับแฟนหนุ่มเนี่ยทางโทรศัพท์หรือว่าต่อหน้าก็ตาม เขาจะรู้สึกว่าเขายิ้มมากๆ เขาจะรู้สึกว่าเขาดีใจมากๆที่ เขาเนี่ยเป็นคนที่คุณคิดถึงมากที่สุด ทุกวินาทีของคุณเนี่ยคุณคิดถึงเขา รับรองว่าหนุ่มๆนะคะ เขาจะอยากอยู่ใกล้คุณ เขาจะรีบมาหาคุณ แล้วก็เขาเนี่ยจะเห็นคุณเนี่ยเป็นคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขานั่นเอง และนี่ก็คือนะคะ สิบ คำพูดที่ทำให้ผู้ชายอยากอยู่ใกล้คุณ ลองบอกคำคำนี้กับแฟนหนุ่มของคุณนะคะ แฟนหนุ่มที่คุณคิดว่าคือคนที่ใช่ แฟนหนุ่มที่เขารักคุณ แฟนหนุ่มที่เขาจริงใจกับคุณนั่นเอง รับรองว่าเขายิ่งจะโหยหาอยากอยู่ใกล้คุณนั่นเองค่ะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ